ลองสันก็เอาไว้อาศัยมันต่ำจับง่าย
เออ
อืม ด้ามสูงนี่คือคือมันสูงสูง นี่สองอันไม่ได้พวกแก่มันข้างกันเลย
สูงใส่เกี่ยวตัวครับเขาเกี่ยวพอเอา
เอ๊ะเจ้า แต่ข้าแต่ข้าไปตัดอ้อยเนาะนอนยังมืดทก
เออ คิดว่านอนบ่รับนะบ่ได้เฮ็ดหน้าบาท
ต้น
พวกแก่เฮ็ด ไปน้ำงานเขางาตุกตุกเฮ็ดแน่นอน
ตั้งสั้นเจ้าไปมือเอาไปนอน ไปเป็นที่เบิดมือแม่นบ่
โอ้ยฝ่าไปฝ่าไปท
เข้าบ่ได้สีเขา
เขาไม่หมดแล้วนวดเขาเขานวดนะ
นั่นนะ
เฮ็ดเพิ่นเป็นหยัง โอ้ยไม่ออกมาบ่กล้านอนไก่ ข้างข้อทุกคืนเนี่ย ล่างข้าโคตรล่างทหารกันไปกับไปล่างอีก
ไปกันอยู่เลยบอกฝันเกี่ยวกับว่าไปตัดอ้อยมาเดี๋ยวนี้ให้ได้ในความฝันให้นี่บ่อยากไปละ
บ่อยากไป
ยังไงมันทรมานดีๆเลย
บ่บ่เพิ่นเสียกันได้แล้วเป็น
มันเป็นแนวไหนไอ้อ้อยว่าเนี่ยคืออ้อยบ้านเฮาอยู่บ่ จังซี่บ่ ดกเป็นดกนะบ่เปล่า
อันเผือกงานเผือกมาเดือด
บอกบอกว่า กะว่าสิใกล้สิแล้วผมก็บอกต่ออยู่ ต้นละห้าหมื่นตัว เฮ็ดอยู่เอทานอนบ่
งานโรงงาน
เอาไปโคไปเฮ็ดของเขานะ
งานโรงงานมัน กินยากก็งานโรงงาน นั่นเดียว
โอ้ใส่พลังหลายเลยนี่
โอ้ย
ฮะ
นี่มันเศร้าว่าอยากดูครับ
โอ้
ปวดแขน
มันไม่เป็นไห้เป็นพันบ่มือนึงนี่
มันก็ไล่ให้เป็นต้นนะครับ
เป็นต้นเลย
ระยะกันเกิดห่าง โอ้ย
นั่น
มาเต็มเขาแถวดอกนี่ เต็มหัวหน้าหลังเลย
เออ
พวก โอ้ย
ปุ๊บ โอ้เทื่อเดียวเลย ปั๊บ
มันเจ็บเนี่ย
นี่ระวังคอ
สิบบาทนะครับ จะมาก็อีกคือ ตับได้เนี่ย หนักนะ
ใช่อะ ไปเบิดแล้ว แปดสิบต้นหนึงอ่ะ
แมน
เออ
ผมเก็บไปถึงแนะนำเลย
ต้นสมือบ่ได้เก็บบ่
ทลายคือผม เอาว่างไว้เฮ็ดไว้เขาเจ้าก็ผมมีความพูดอาจจะหาเขามาเก็บนะ
เออ
ในโรงงานเขามาเก็บเองอ่าอยู่ ก็แล้วเขาดีว่าเสียง